คือทางบัญชีถ้าเอาให้ง่ายเลยนะครับ การรับรู้รายได้เนี่ยเกิดเมื่อเราส่งมอบสินค้าหรือบริการ เพราะฉะนั้นการรับเงินเนี่ยกับการรับรู้รายได้เนี่ยจะแตกต่างกัน
SET SE101 Online Offering เรียนคิด เรียนรู้ เรียนทำ ความรู้เบื้องต้นการเป็นผู้ประกอบการเพื่อสังคม สร้างความเข้มแข็งผู้ประกอบการเพื่อสังคม ด้วยบัญชีอย่างง่าย SE กับบัญชีรายรับ
คุณผู้ชมครับไม่ว่ากิจการของเราจะทำมาค้าขายเกี่ยวกับด้านอะไรก็แล้วแต่แน่นอนตัวที่เป็นตัววัดความสำเร็จในการทำกิจการของเราไม่ว่าจะเป็นกำไรหรือขาดทุนก็คือเรื่องของการทำบัญชีถูกต้องไหมฮะรายรับเป็นยังไงรายจ่ายเป็นยังไงหรืองบกำไรขาดทุนของเราเป็นยังไงนะครับวันนี้ชวนทุกท่านมาโฟกัสเรื่องนี้กันโดยเฉพาะรายรับนั่นเองนะครับวันนี้เลยชวนทุกท่านมาร่วมเรียนคิดเรียนรู้เรียนทำการเป็นผู้ประกอบการเพื่อสังคมกับหัวข้อวันนี้ครับ SE กับบัญชีรายรับเราจะทำยังไงให้ธุรกิจของเราเห็นว่าในการทำธุรกิจหรือกิจการอะไรก็แล้วแต่เราเห็นขาของรายรับเรื่องนี้เป็นตัวสำคัญที่เราจะมาหาคำตอบกันนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางคุณปิติภัทรด่านสว่างครับจากบริษัท PwC ประเทศไทยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นผมถามก่อนเลยว่าจริงๆในแง่ของการทำบัญชีของกิจการต่างๆเนี่ยนะฮะขาของรายรับสำคัญยังไงและอยากให้เราย้อนรีแคปถึงหัวข้อก่อนหน้าด้วยนะโดยเฉพาะใครหลายคนที่พอเห็นความสำคัญแล้วแหละว่าบัญชีทำให้ธุรกิจของเราเดินหน้าต่อยังไงแล้วทีนี้รายรับมันสำคัญยังไงครับ
ได้ครับ ก่อนที่จะไปอธิบายตรงส่วนของรายรับ ผมขออนุญาตย้อนกลับไปหัวข้อที่แล้ว ที่มีการพูดถึงว่างบการเงินอย่างง่าย หรือว่าบัญชีพื้นฐานอย่างง่ายเนี่ยมีอะไรบ้างส่วนประกอบนะครับ อันแรกก็จะเป็นรายได้นะครับ ส่วนของรายได้ ส่วนของค่าใช้จ่าย แล้วก็จะเป็นกำไรขาดทุนที่เกิดขึ้น แต่วันนี้ที่ผมจะมาอธิบายหลักๆ ก็จะเป็นรายได้นะครับ จะมาโฟกัสที่รายได้ว่า รายได้เนี่ยมีกี่ประเภท
ครับ
นะครับ แล้วก็รายได้กับการรับเงินเนี่ยต่างกันยังไง รวมถึงตัวอย่างอย่างง่ายสำหรับผู้ประกอบการ นะครับ แล้วก็การควบคุมภายใน
ครับเอาเรื่องของรายได้ก่อนเลย
ครับ
รายได้จริงๆแล้ว มันคืออะไรจริงๆในทางบัญชีเองหรือในการลงแบบพวกรายรับของตัวธุรกิจเองโอ้ผมก็สงสัยเหมือนกันนะคำว่ารายรับกับรายได้จริงๆมันคือตัวเดียวกันไหมครับ
จริงๆรายรับกับรายได้ตัวเดียวกัน แต่ว่าต้องอธิบายเดี๋ยวจะมี
ครับ
หัวข้อถัดไปว่า
ครับ
ตัว รายรับรายได้เนี่ยจะต่างกับการรับเงินยังไง นะครับ แต่เดี๋ยวผมไปหัวข้อแรกก่อน
ครับ
เรื่องประเภทของรายได้ ถ้ากิจการทุกกิจการเนี่ยก็จะแบ่งมาได้2หัวข้อก็คือหัวข้อแรกคือรายได้หลัก แล้วก็จะเป็นรายได้อื่น
ครับ
นะครับ รายได้หลักเนี่ยเราคืออะไร รายได้หลักนี่คือรายได้ที่กิจการทำมาหาได้จากการประกอบธุรกิจปกติ ยกตัวอย่างเช่นคุณตัวขายเสื้อผ้ารายได้หลักก็คือการขายเสื้อผ้า
ครับ
นะครับ หรือว่าคุณตัวให้บริการทำความสะอาด รายได้หลักก็คือการให้บริการทำความสะอาดนะครับ เงินที่ได้จากการให้บริการ สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นรายได้หลักของกิจการ
ครับ
รายได้อีกประเภทหนึ่งประเภทที่2เนี่ยก็จะเป็นรายได้อื่น
อืม
รายได้อื่นเนี่ยจะครอบคลุมทุกอย่างที่ไม่ใช่การประกอบธุรกิจหลัก ตัวอย่างเช่นเงินบริจาค หรือว่าเงินอุดหนุนจากรัฐบาล นะครับหรือว่าเงินที่ได้จากเงินฝากธนาคาร
อืม
รายได้ค่าเช่าพวกนี้ก็จะถือเป็นรายได้อื่นของกิจการครับเราต้องแยกรายได้หลักกับรายได้อื่น ก่อนเพื่อจะได้รู้ว่าในการประกอบกิจการของเราเนี่ยเราทำมาหาได้จากรายได้หลักเท่าไหร่ เพราะถ้า เราไปดูในงบการเงินทั่วๆไปแล้วเราเห็นว่าเฮ้ยรายได้หลักเนี่ยบริษัทมีรายได้เยอะก็จริงแต่จริงๆอ่ะรายได้หลักน้อยนิดเดียวเนี่ยมันก็เป็น ข้อบ่งชี้ว่ากิจการเนี่ย อาจจะ ดำเนินการไม่ได้เป็นไปตามเป้า
อืม
นะครับ
ครับทีนี้ผมถามแบบนี้หลายคนที่เป็นผู้ประกอบการเพื่อสังคม SE บางคนอาจจะมีเงินส่วนตัวอยู่แล้วที่เป็นเงินลงทุนเนี่ยนะฮะอย่างเงินลงทุนแบบนี้มันถือเป็นรายได้ไหมฮะ
ครับ เงินลงทุนจากเจ้าของกิจการจะไม่ถือเป็นรายได้ครับรายได้คือรายได้ที่เราได้จากผู้อื่น
ครับ ไม่ถือเป็นรายได้
ไม่รวมถึงเจ้าของ
ครับ อา
ถ้าเกิดเป็นเจ้าของเนี่ยถือว่าเป็นเงินลงทุน
ครับ
อันนี้ต้องตัดออกนะครับจะไม่ใช่รายได้ในการประกอบกิจการหรือไม่ใช่รายได้อื่น
ครับ ผมขออีกตัวอย่างหนึ่งถ้าเป็น ผู้ถือหุ้นของเราเติมเงินลงทุนมาให้กับเรากิจการของเราที่ทำเพื่อสังคมเนี่ยไม่ว่าจะรูปแบบใดก็แล้วแต่จะเป็นรูปเงินบริจาคหรือเป็นเงินที่เอามาเติมเข้าใส่กิจการแบบนี้มันถือเป็นรายได้ของธุรกิจไหม
ก็ยังเข้า concept เดิมอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเป็นผู้ถือหุ้นก็ถือว่าเป็นเจ้าของ
อา
กิจการส่วนหนึ่งของเจ้าของกิจการเพราะฉะนั้น
อา
ไม่ว่าจะลงเงินมาท่าไหนเป็นเงินกู้เงินอะไรก็ตามแต่เราจะไม่ถือเป็นรายได้
อื
ยังไงก็จะไม่เป็นรายได้
ม ครับใน
ต่อให้ยกให้ฟรีก็ไม่เป็นรายได้
ครับ อา งั้นอีกกรณีหนึ่งถ้าไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นแต่ว่ามีเงินบริจาคเข้ามาในตัวธุรกิจ
ครับ
อย่างงี้ถือยังเป็นรายได้อยู่ไหม
อย่างนี้เป็นรายได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ใช่จากเจ้าของ
อ๋อ อา
ในทุกกรณีที่เราได้รับเงินมาถือเป็นรายได้
อานี่คือความสำคัญของเรื่องของรายได้นะครับย้ำว่าเงินลงทุนของเจ้าของ
ไม่ใช่รายได้
ไม่ใช่รายได้อา
ใช่ครับ
เรื่องถัดไปครับโดยเฉพาะพอเราดูรายได้แล้วมันก็มีเขาเรียกว่าอะไรประเภทของรายได้ที่แตกต่างกันไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่จริงๆรายได้หลักเนี่ยครับมันก็จะมีแค่2อันหลักๆก็คือรายได้จากการขายอย่างที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างว่าขายเสื้อผ้า
ครับ
นะครับขายอะไรก็ตามแต่ขายกระเป๋า
อืม
อย่างเงี้ยถือเป็นรายได้หลักจากการขายเราได้เงินมาเราให้สินค้าเข้าไปแต่อีกอันหนึ่งเป็นการรายได้จากการให้บริการซึ่งเราได้เงินจากการให้บริการอะไรก็ตามแต่ที่ตกลงกัน
ครับ
นะครับอย่างเช่นอาจจะเป็นรับจ้างขนของเราก็บริการเขาเขาก็จ่ายเงินเราอย่างนี้ก็จะเป็นรายได้จากการให้บริการนอกนั้นก็จะถือเป็นรายได้อื่น นะครับ
อืมครับอย่างเงินที่เราฝากธนาคารแล้วเราได้ดอกเบี้ยมา อย่างงี้ก็ถือว่าเป็นรายได้อื่น
ถูกต้องครับใช่ครับใช่ครับ
อย่างงี้ใช่ไหมอ๋อ โอ้จริงๆในแต่ละธุรกิจก็มีความเขาเรียกว่ามีเส้นทางของรายได้ที่แตกต่างกันไปเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ ซึ่งก็จะต้องแยกออกมาเป็นรายละเอียดว่ารายได้แต่ละส่วนที่ธุรกิจ SE วิสาหกิจเพื่อสังคมต่างๆที่ได้มาเป็นยังไง
ใช่ครับ
ถึงจะคลี่ออกมาให้เห็นเป็นรายได้แต่ทีนี้เวลาที่เราได้รายได้มา จริงๆมันก็อาจจะมาช้ามาเร็วมาก่อนมาหลังอย่างนี้มันขึ้นอยู่กับการออกแบบตัวธุรกิจของเราเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับขายเชื่อขายสดใช่ไหมครับ
นะฮะอยากให้ ใช่โดยส่วนใหญ่โอ้โหปัจจุบันนี้ธุรกิจมันมีหลากหลายมากเรื่องของการขายเชื่ออย่างที่คุณปิติภัทรยกตัวอย่างเนี่ยจริงๆมันคือรายได้ที่เราจะรับรู้ในแง่ทางบัญชียังไงบ้างฮะ
คือทางบัญชีถ้าเอาให้ง่ายเลยนะครับ
ครับ
การรับรู้รายได้เนี่ยเกิดเมื่อเราส่งมอบสินค้าหรือบริการ เพราะฉะนั้นการรับเงินเนี่ยกับการรับรู้รายได้เนี่ยจะแตกต่างกัน
การรับเงินกับการรับรู้รายได้ต่างกันนะ
ใช่
ต่างกันยังไงลงรายละเอียดให้หน่อยฮะ
อย่างถ้าดูจากตัวอย่างนะครับก็จะมีกรณีขายเงินสดที่เรารับเงินแล้วเราก็ส่งมอบของอย่างเงี้ยเราถือว่าเรารับรู้รายได้บันทึกรายได้ณวันที่ส่งมอบและรับเงินนะครับอันนี้คือกรณีขายเงินสด
ครับ
ในกรณีที่2คือขายเงินเชื่อคือเราให้ของเขาไปแล้ว นะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้รับเงินเขาอาจจะมี credit term 30 วัน อันเนี้ย การรับรู้รายได้เนี่ยก็จะเกิดวันที่เราส่งมอบของให้เขาแต่เรายังไม่ได้รับเงิน ใช่ไหมครับ
ครับ
กรณีที่3คือบางกิจการเนี่ยอาจจะขอรับเงินมาก่อนเพื่อกันเขาหนีหรืออะไรก็ตามแต่นะครับแต่ยังไม่ได้ส่งมอบของ ทั้งนี้วันที่รับเงินเนี่ยกิจการยังไม่สามารถบันทึกรายได้ได้ แต่ว่าจะเป็นบันทึกรายได้เนี่ยวันที่ส่งมอบของ
ครับ
นะครับ
พอเราเห็น3ตัวอย่างแบบนี้ผมถามแบบนี้ว่ามันสำคัญยังไงในทางธุรกิจฮะ
คือจริงๆในทางธุรกิจเนี่ยการที่เรารับเงินหรือการที่เราต้องจ่ายเงินเนี่ยมันทำให้สภาพคล่องของกิจการเนี่ยมันอาจจะ เราจะเห็นว่าในบางกิจการเนี่ยอาจจะ รู้สึกว่าเอ้ยขายของได้ตั้งเยอะแต่ว่าทำไมไม่มีเงินเหลือเลย ตอนจะสิ้นเดือนก็เกิดจากสภาพคล่องอาจจะ credit term จะเป็นเรื่อง credit risk
อย่างที่คุณปิติภัทรบอกนะครับว่ารับรู้รายได้กับรับเงินต่างกันทีนี้คำถามครับว่าอย่างกรณีของการขายเงินสดขายเงินเชื่อหรือว่าการรับเงินมัดจำเองจริงๆแต่ละธุรกิจเนี่ยเขาต้องให้ความสำคัญต่างกันยังไงกับ3เรื่องนี้
ต้องอธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่ากิจการประกอบกิจการอะไรแล้วก็ทำกิจการทางคู่ค้าคือใครนะครับคงระบุไม่ได้ว่าอันไหนเหมาะสมที่สุดแต่ว่าอยากจะเน้นย้ำนิดนึงตรงที่ว่าในการบริหารเนี่ย เวลาที่เราขายของเนี่ยเรื่องสภาพคล่องการรับเงินการจ่ายเงินอันนี้อยากจะให้ดูดีๆเช่นผมยกตัวอย่างว่าเราไปขายของเข้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับกว่าเขาจะจ่ายตังค์เราขายวันเนี้ยมันจะเป็นขายเชื่อกว่าเขาจะจ่ายตังค์อาจจะ2เดือนหรือ45วัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อของ
อืม
ในช่วงเนี้ยก่อนที่เราจะได้รับเงินเนี่ยแปลว่าเราต้องควักเนื้อละ
ใช่ๆ
เพราะฉะนั้นจริงๆหลักการเนี่ยก็คือ รับให้ไวจ่ายให้ช้าที่สุด
อา
อันนี้คือจะเป็นประโยชน์ที่สุดนะครับ
อารับให้ไวจ่ายให้ช้าเพราะว่าจริงๆเราท่านๆที่ทำกิจการอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องมีต้นทุนใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วพอเราไปขายไปเนี่ยนะครับในแง่ของการรับเงินเองรับให้ไวจ่ายออกให้ช้าก็คือถ้าเป็นไปได้เราสามารถต่อรองกับคนที่มาขายของที่มันกลายมาเป็น
ใช่
ต้นทุนของเราเนี่ยนะครับพยายามที่จะยืดยังไงให้ได้มากที่สุด
ใช่ก็พยายามคุยกับเขาว่าอ่ะเราได้
ประมาณนี้นะ
credit term ประมาณเราได้ ระยะเวลาที่เขาจะชำระเนี่ยประมาณ 30-60 วันเราขอใกล้ๆกันได้ไหมอย่างน้อย
อา อา อา
เพื่อไม่ให้เราต้องควักเงินเยอะเพื่อจะซื้อของมาขาย
อืมโอ้จริงๆพอพูดถึงเรื่องของรายรับมันก็ต้องโยงกับเรื่องของรายจ่ายอยู่เหมือนกันเนาะนะมันต้องไปคู่กันนะ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับในรายจ่ายเนี่ยจะมีหัวข้อถัดไปนะครับ
นะ อืมครับ
ที่น่าจะมีวิทยากรมาพูดต่อ
ครับ
นะครับในส่วนของรายละเอียดรายจ่าย
ๆ อืม
ครับ
ทีนี้มาถึงเรื่องของการทำบัญชีกันหน่อยเราอาจจะใช้คำว่าบัญชีอย่างง่ายก็ได้บางคนอาจจะบอกเป็นบัญชีอนุบาลคือทำยังไงพอพูดถึงเรื่องของบัญชีเนี่ยโอ้โฮมันบางคนบอกว่ามันยากมากเหลือเกินแต่เรามีตัวอย่างง่ายๆย่อยง่ายๆมาให้ทุกท่านติดตามนะครับ
ครับ มีครับ ครับก็วันนี้ตัวอย่างที่เอามานะครับก็จะเป็นตัวอย่างอย่างง่ายเลยที่
ครับ
กิจการทุกกิจการจะต้องทำก็คือบัญชีรับจ่าย
ครับ
นะครับ ในส่วนของบัญชีรับจ่ายเนี่ยก็มันก็จะเป็นหน้าสรุปมาเลยว่าในวันไหนเรามีการจ่ายหรือขายรับเงินอะไรบ้าง
อืม
ยอดจำนวนเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาสรุปเป็นรายเดือน ว่าแต่ละเดือนเรามีรับเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่ออกมาเป็นงบการเงินอย่างง่าย
อืม ครับ
นะครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่างก็ได้ครับ อย่างกรณีนี้ก็เป็นบริษัทขายกระเป๋าหนัง นะครับบริษัทเนี้ยวันที่1มกราคมปี67เนี่ยมีการขายกระเป๋าหนังไป20ใบใบละ 1,000 บาท ก็แค่ลงว่า20ใบ 1,000 บาทรับเงินมา 20,000 บาทตรงช่องรายรับ
ครับ
นะครับแล้วในขณะเดียวกันก็ไปซื้อหนังมาทำเพิ่มในวันเดียวกันเนี่ยแหละครับ ก็จ่ายเงินสดเหมือนกัน ก็4ผืนผืนละ 1,000 ก็จ่ายเป็นค่าซื้อสินค้า 4,000 บาท
อืม
ทีเนี้ยเราก็ทำลักษณะนี้ทั้งเดือนนะครับเกิดรายการอะไรเราก็มาลงอย่างมีค่าส่งของเราก็มาจ่ายเรามาแจกแจงเป็นรายได้อื่น ค่าใช้จ่ายอื่นโทษทีครับแล้วก็มีค่าแรงก็มาเป็นค่าใช้จ่ายอื่น
ครับ
นะครับแล้วก็สรุปมาทั้งเดือนอย่างกรณีนี้เดือนมกราคม บริษัทเนี้ยขายของไปได้ 46,000 บาท แล้วก็มีค่าซื้อสินค้าอยู่ 14,000 บาท มีค่าใช้จ่ายอื่นๆอยู่ 16,300 บาท
ครับ
นะครับพอสรุปรายเดือนก็แค่มารวมบวกตัวเลขว่าขายสินค้าทั้งหมด
อืม
46,000 บาทรายจ่ายทั้งหมดมีเท่าไหร่ใส่มา 30,300 บาท
ครับ
สุดท้ายก็จะเป็นกำไรที่ 15,700 บาทอันนี้เราก็จะเห็นภาพแล้วว่ากิจการของเราเนี่ยในเดือนนี้ขายมีกำไรหรือมีขาดทุนเท่าไหร่
อา อืมนี่ก็ทำได้ง่ายๆเลยนะครับ
ง่ายๆครับอันนี้ก็สำหรับผู้ประกอบการที่ทำคนเดียวก็สามารถทำได้
ครับ ครับ
นะครับอันนี้จะฟอร์มนี้จะใช้ตั้งแต่กิจการที่ทำเป็นบุคคลธรรมดาจนไปถึงนิติบุคคล
ครับ
นะครับ
แล้วถ้ากิจการไหนเขาขายเงินเชื่อล่ะวิธีการลงโดยเฉพาะในทาง ตารางเนี่ยนะครับรายงานเงินสดรับจ่ายมันลงต่างกันไหม
คือจริงๆต้องบอกว่าลงต่างกันแต่ว่าในกรณีของเงินเชื่อเนี่ยเราอาจจะแยกไปเพราะว่าอันนี้เป็นรับจ่ายเงินสด
อา
ที่ตาม requirement ของสรรพากรนะครับว่า
อา
require เท่านี้ก่อนเพราะว่ามันถ้าเรามานั่งดูเครดิตอะไรอย่างเงี้ยอาจจะลึกลงไปอีกหน่อย
ครับ
ครับ
อันนี้ก็คือตัวอย่างง่ายๆเลยเพราะว่าตามชื่อเลยครับรายงานเงินสดรับจ่าย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เงินสดรับมาตอนไหนจ่ายออกตอนไหนมันจะเห็นการเคลื่อนไหวของตัวธุรกิจนะครับ
ใช่ครับ
นี่คือความสำคัญนะครับทีนี้พอเราบันทึกบัญชีอย่างง่ายอันนี้มันก็จะเป็นรายละเอียดที่เราจะต้องทำในสิ่งที่เรียกว่าเขาเรียกใบเสร็จรับเงินถูกต้องไหม
คือต้องอธิบายว่าในการลงบันทึกรับจ่าย
ครับ
ที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้นะครับมันจะต้องประกอบด้วยเอกสารการลงบัญชีในทุกรายการ
ครับ
ซึ่งในการซื้อของเราก็จะมีใบเสร็จที่เราได้จากคนขายใช่ไหมครับในกรณีของเราเองเราเป็นผู้รับเงินเนี่ยการจะลงบัญชีเราก็ต้องประกอบด้วยใบเสร็จรับเงินที่เราออกให้กับผู้ซื้อสินค้าจากเรา
ครับ ครับ
นะครับอย่างในกรณีอย่างง่ายเนี่ยเอกสารประกอบบันทึกบัญชีจะประกอบด้วยใบเสร็จรับเงิน
อืม
ซึ่งในใบเสร็จรับเงินเนี่ยเราก็กรอกข้อมูลว่า ผู้จ่ายคือใคร นะครับผู้รับคือใคร
ครับ
เป็นค่าอะไรเช่นค่าขายสินค้า จำนวนเท่าไหร่ นะครับแล้วก็จะต้องมีเซ็นลายเซ็นของผู้รับเงินเป็นหลักฐาน นะครับ
อืมที่ครับ
จริงๆอันนี้ก็เป็นเอกสารประกอบการบันทึกบัญชีที่จำเป็นต้องมี
ครับ ครับ
นะครับอย่างง่าย
ที่บอกจำเป็นต้องมีต้องอธิบายคุณผู้ชมแบบนี้ว่าจริงๆหลายกิจการเวลาออกใบเสร็จรับเงินมีโอกาสผิดอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อานะครับส่วนใหญ่ที่เขาเจอเนี่ยมันเจอปัญหาอะไรครับ
คือมันก็อาจจะมีลืมออกใบเสร็จรับเงินที่เป็นส่วนใหญ่ก็จะบางทีจ่ายเงินรับเงินรับเงินสดมาเอาลืมออกใบเสร็จรับเงินเพราะว่าผู้ซื้อไม่ได้ต้องการใบเสร็จรับเงิน
ครับ ครับ
สุดท้ายพอไปลงบัญชีอย่างเมื่อกี้ครับ
ครับ
มันก็จะงงว่าอ้าวเอกสารมีไม่ครบเอ๊ะเงินทำไมเงินเกินอยู่ดีๆเงินมาจากไหน
อา อา
มันก็ทำให้การบริหารบัญชีของเราเนี่ย
อืม
มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่
ครับๆลืมลืมเนี่ยก็ปัญหาหนึ่งอีกส่วนคือลงผิดอย่างงี้ก็มี
นะครับ ก็มีครับลงใบเสร็จเกินเขียนเลขผิดบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็ต้องตรวจดูให้ดีนะครับว่าเรารับเงินเท่าไหร่เราก็ลงเท่านั้น
นะครับ อา ครับ
เพราะมันก็จะมีปัญหาเงินขาดเงินเกิน ผมเข้าใจว่าทุกกิจการเวลาที่ สิ้นเดือนหรือว่าสิ้นวันเนี่ยก็จะพบปัญหาเงินขาดเงินเกินเป็นปกติ
ครับ
อันนี้ก็เกิดจากการที่เราลงบัญชีไม่ครบถ้วนหรือไม่ถูกต้องนะครับ
ครับแต่คุณผู้ชมครับหัวข้อนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ SE กับบัญชีรายรับยังมีการทำความเข้าใจแบบลองเอาตัวอย่างเรามาดูกันจริงๆว่าเราจะลงรายรับยังไงแล้วจริงๆความสำคัญในแง่ของรายรับเชื่อมโยงกับสภาพธุรกิจของเราเป็นยังไงฝากติดตามในหัวข้อถัดไปครับ
อันนี้เดี๋ยววันนี้ผมยกตัวอย่างการควบคุมภายใน แต่จะเป็นขั้นพื้นฐานนะครับสำหรับอาจจะสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก ข้อที่จะพูดเนี่ยค่อนข้างมีความจำเป็นอย่างมาก แล้วก็เป็นจุดที่หลาย ๆ กิจการเนี่ยอาจจะมองข้าม